หันถ่ายคลิปจังไดก็จัง ตายไปเลย แสดงว่าบ่ได้ลบบ่ได้ลบอันนั้นออกเพราะพอมันได้ตาย สายแปดก็เลยบ่ได้ซ้ำ ได้สายสี่
สายสี่
ได้สายสี่ไม่ได้สายแปด นะ ไม่เกี่ยวกับไฟ กับไฟ
มึงบ่ได้มาอยู่นี่บ่
บาทเพิ่นว่าทันแล้วเจ้าของเฮือนว่า เขาจะไม่เฮ็ดให้อีหยังใหม่อีกว่าซั่น
ที่บ่เฮ็ดนี่
เขาบอกว่ามันบ่ทันเรียบร้อยเขาจะมาเฮ็ดให้ใหม่เขาจะมา ก็เลยมันก็เลยอยู่
อืม
มันก็เลยบ่ได้มาอยู่จักเทื่อ
นี่ยังคือนอกดาวมันคือยังมันคือนานแท้
เจ้าของเฮือนเขาสิมาเฮ็ดอีหยังให้ใหม่
อืม
เขาว่ามันบ่ดี
อืม
เขาเห็นในคลิปมั้งเขาเห็นในคลิปเขาเบิ่งในคลิปเขาเขาบอกว่ามันบ่ทันเรียบร้อยมั่งมองมันบ่เรียบร้อย
เก็บ ผู้คือ ผู้อื่นเขายกมาคืออยู่ได้เลยเห็นไหม
โอ้ยสองสร้างเลยได้นั่น สร้างสองสุดเลยได้ในเฮือนเพิ่นน้อยๆเนาะ
อืม
ที่
สร้างแรกมาเฮ็ดเดินไฟมาอันนั้นเฮ็ดฝ้า โอ้ยมาอันนั้นใส่หลังคา สร้างสองมาใส่ประตูชุดสอง
สร้างสามดิ
สร้างสามสิเฮ็ดหยังอยู่
หลายค่ะ
ที่ลงน้ำเลยบัดนี้
แม่นห้องน้ำ
แต่ละ อันมาเฮ็ดแต่ละอันบ่สร้างจ้างจ้างแต่ละสร้าง
บ่เขาอันบริษัทเขามาเองของนั่นเขามาเองเขาบ่ได้
ยังทำไฟอีกบัดนี้
มาสร้างไฟนี่เด้สร้างไฟอยู่นี่
ว่างานหลาย
สร้างไฟบ่ทันวางเพราะปืน เนี่ยเพิ่นเบิดปูนบ้านเบิดปูนเดี๋ยวมันสิแข็งทิ่ม
ไปไป
อย่าเด้ออย่ามาเหยียบเด้อเฮ้ย
เอฟ ซี อย่าเพิ่งหนีไปไหนด้วยจ้ะ เดี๋ยวสิไปดู ขอบคุณค่ะ คุณ อะไร ครูประภัย
อืมคือรวยรวยแล้ว
ครู ครูประภัยครูภัยสวัสดีค่ะครูภัยนะคะ
เสียง
คุณเอส
เกล้ง
เห็นมันแตกแล้วมันเป็นลมหมดเลย
โอ้แป๊บเดียว ปูปูปูบ่ได้เบิ่งเนาะ ครึ่งกว่าเลยครึ่งมาแล้ว เลยครึ่งแล้ว
ไปเบิ่งมันเนี่ย
ฮะ ลุกขึ้นยืดเส้นกัน ปวดหลัง
ไม่เอาพี่ไทย
มันกลมตลอดเนี่ย
ว้าคอยนั่งกินข้าวกับเพื่อนว้านอน
นั่นเหรอ
จุดได้นอนกินข้าวอิ่ม
เสือแล้วมันนั่งไม่
เอ
นอนเลย
ได้
่อ
พัดนี่จนว่า
มันคืองานกองานสาบเด้อมันยังลุกขึ้นนั่งยืนนั่งยืนอยู่อันนี้มันก้มอย่างเดียวนั่งก้มพร้อม
ไม่เอาลูกไม่มา
กุ้งไปได้ก็ย้ายพุ่นก็ย้ายพี่เนาะ
โอ้ยเนาะ
ไปไป
สุดๆนี่
มุมนี้เลย
เอาปูกระเบื้องทั่วล่าง
หยุดแล้วลุง
เอาน้ำสีดเอายางมันลีดบาดนี้
โอ้อัดเถอะละหกกระสอบนี่ได้การเลย
ใส่แผ่นหนึ่งมั้งปูนเบิดพอดี
ก็ผสมหกอยู่บางหันน่ะ
สี่
ห้า
ห้าบอก หนูเอามาเป็นกองกองละสี่
ไปว่าออกสี่ห้าหก สี่ห้าหกสเต็กสเต็กพันพอดี
ห้าใช่เนี่ย
ห้ามันไม่จริง
แผ่นที่ถ่ายแล้วมั้งสงสัยมันเบิดปูนเลย
อ่าโทษ
ห้ามันสิสุดพอดีน่ะนะ ได้สองแถวพอดี
สุดปูน
อืม
เดี๋ยวเขาจะเก็บมุมผีเดี๋ยวบัดนี้ไล่มุมให้ผี
ห้ามันช่วยให้
ทาปูนก่อน
มันจะได้สองแถว
แมน ต้องดึงมาเรื่อยๆดึงจนขอบจนขอบแก้วปูนพี่บอก
เรื่องเหลือจากกล่องเลย เหลือหลายอยู่
โอ้หลายอยู่พ่ออยู่ ขาดก็สิขาดนะ มันก็จะเอากระเบื้อง ไล่แถวเต็มก่อน
อืม
รีบๆจังเอาแผ่นแตกใส่
เนี่ยแม่ หันเอาทางไป
นอนนอกแถวเนี่ยอาจารย์
ทางส่วนก็ได้
ครับ มาก นี่ก็ปูกระเบื้องนะครับก็จะเต็มลานแล้ว การปูกระเบื้องของปูซื้อมา
นี่แหละ
ใส่แผ่นหนึ่งพอดี
เรื่อง นะครับ
ได้
ตอนไหนที่ใคร ใจยึด
มันต้องได้
ยังเนาะเอ็ดก้อยเนาะ แล้วเรา กูอ่านผิด
เห็นแล้วกองปูน
เดี๋ยวอ่านมาเมื่อเนี่ยมันอ่านอยู่เด้อ
อยู่ แปด
โอ้ น้องมนคงไปซื้อกับข้าว ที่ไหนใช่แล้วนะครับไปบ้านม่วง
พ่อ ขาแตกแต่ได้ครบบน
นะครับ
เออใครอยู่สายชั่วโมงเลยนะ
สามชั่วโมง
หัวใครกดคลิปไปนั่นล่ะ
อันไหนเนาะอันไหนเนาะบอกกันอยู่เนี่ย
บอก
ผมไม่พิมพ์
เวลามันนักเองอีกบ่
โอ้แอดมินขอบคุณซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ด้วยครับขอบคุณสติ๊กเกอร์ด้วยผมไม่รู้ว่า ท่านไหนส่งมานะ ไม่ได้คอมเมนต์ให้
โอ้ผู้ใดเพิ่น เอาสติกเกอร์ไม่เจ้า
ก็ช่วยช่างต้อมปูกระเบื้องก่อนนะครับ
คุณสมรให้
ช่างต้อมก็ปูให้
โอ้ซื้อคือกันเนาะ
สมรให้ทุกคนให้พ่อด้วย
เร่งปูกับลุงอยู่ตอนนี้นะครับเร่งเร่งช่วยกัน
ซื้อคือกัน
เร่งกันปูให้เสร็จไวๆครับกลางวันมันร้อนนะครับ
อือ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 
กลางคืนมันเย็นก็ปูกันไปหน้าคืนน่าจะเสร็จ
อืออื
แผ่นหนึ่งพอดี
อ
แลนด์มาร์คคง ครับ
อีกแค่หนึ่ง เป็นพอดี
ว้าว ได้ละคอมเมนต์คอยก็ดึงกลุ่มมันลงมาเนี่ย
โอ้ถ้าลุงไม่มาเนี่ยปูนไม่หมดนะเนี่ยไม่หมดง่าย
แหม มันย่องพออีกบาทนี่
ค่ะอ๋อ แอสมอนส่งอยู่ตรงนี้แอสมอน
เพราะว่าปูน้ำเขาสองสามแผ่นหนึ่ง
อ่านให้จบแน่คอมเมนต์เจ้านะ
ลุงบอกมาเลยพากันเฝ้าอ่ะนี่
ถ้าลุงมามันก็ไม่หยุดเลย
เขา เขาปูตั้งแต่เที่ยงหมุนเจ้าผู้ย่องเขาเนี่ย
เป็นไงครับงานปูกระเบื้องเดินเร็วมากค่ะก็ปู
เพราะหมายถึงว่าถ้าถ้าลุงมามามันก็มาสิหยุดนะถ้าจะเอาปูนมาใส่อีกก็เตรียมมา
ก็ปูสามมีช่างตั้มด้วยช่างตั้มปูช่างป้อมช่างตั้มปูหัวนะครับช่างป้อมปูหัวเก็บรายละเอียดด้านหัว
แต่ว่าเพิ่นก็คุยกันแล้วว่าไปกินข้าวคนเราพาลุงไล่
หัวเอ่อด้านแถวหน้า นะครับของลุงอยู่ตรงกลางผมเก็บท้ายไปปลาย
โอ้มาฮอดหลายเติบเลยเนาะโพเนาะ
ว่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะครับ เร็วนะครับเนี่ยปูช่วงเย็นๆนี่เองนะตรงลานลานลำ
วางปูวางสิบแปดนาฬิกานี่ได
ส่วน
สิบแถว
เออหกโมง
พูดพูดตอนเขาลำพอดีเลย
หกโมงนะครับเนี่ยชั่วโมงเนี่ยประมาณสิบแถวที่พอลี่นับประมาณสิบแถวนะครับเนี่ย
ตอนเขาลำอะเนาะ ตอนลำ
ปูวางสิบแปดนาฬิกานะ
เออตอนลำพอดีเลยจ้ะสวัสดีนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีดูลุงก่อนนะคะ ก็ได้พอดีเลย
สู้ๆนะพี่ชาย
หนึ่งนาที
เป็นกำลังใจให้
ก็มา
สายแปดนะคะ
ตลอด
อีกบึดเดียว
อ่าแต่เร็วไหมขอบคุณครับ
เมื่อกี้ยาย
เดียวเท่านั้น
พี่อุดมพรขอบคุณมา
ยายทายแล้วยายบ่ได้กด
ขอบคุณทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะครับตอนนี้ก็
ขอบคุณเอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะ
ปูนกาวเบรกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ
ให้
คะ
ไปทานข้าวแล้วก็กลับมาปูต่อให้เสร็จ
ยายเลย กดให้ยายด้วยนะจ๊ะก็ว่าเลย
นะครับน่าจะประมาณ
อัน
สี่ห้าห้าทุ่มนี่แหละเสร็จ
ก็เพิ่นก็กดให้อยู่นั่น
ห้าไม่เที่ยงไม่เกินนั่นไม่น่าจะเกินเที่ยงคืน
ถ้าไม่มียายสมอนก็ไม่เสร็จ
แต่ไม่รู้
โอ้
แล้วนี่
กระเบื้องจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวขาดเหลือยังไงเดี๋ยวลุงค่อยไป
ยบอกไปสร้างต่ำยายเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
เออยายก็
ซื้อเติมเดี๋ยวแต่ว่าคืนนี้
เราเรามีธุระหรือเปล่า
โอ้เหลือเยอะ
ก็ยังจับกระบงกระเบื้องให้
ก็จะปู เยอะไหมลุง
เรา
อยู่
นะครับ
ขอบคุณคุณสมรนะคะ
มีน้ำใจสิช่วยอยู่เนาะยาย
เยอะ
เหลือประมาณ
เนาะ
นะครับ
เจ็ดสิบตารางอยู่
ขอบคุณคุณสมร
โอ้อีกสิบตารางเมตร
เอ่อ ทันกันทวง
ให้สูสีนะครับน่าจะชนตรง
นะคะ
คุณสมรให้ถูกต้อง
ขององค์ปู่ยศพอดี
เลยกี่ลังด้วย
ถูกแล้วลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพักทานข้าวกัน
พ่อว่าสัน อ่านบ่จบอ่านผิดค่า
ต้อง
คืนนี้น่าจะ
ชีวิตเป็นเจ้านาย
มัน
น่าจะเอา
โอ้ยเนาะ
บ่ได้ไปนับ
เอา
อ่านอยู่เด้อว่าอ่านผิด
โอ้ยมึงหันเฮาลืมให้เบ้าโนยกกระเบื้องให้เฮาเพิ่นไปก่อนน่ะ
อ่านเจ้านายค่ะว่าสัน โอ้ยผมจ้องไกลๆเนาะสายตายาวแบบว่าอ่านคอมเมนต์ไกลๆ
ลืมให้เพิ่นยกกระเบื้องให้เพิ่นไปก่อนเบ้า
ก็เลยอ่าน
เห็นไหมทำงานกลางคืนมัน
โนก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยด้วยค่ะ
พี่ชายลุงยังไม่เลิก ทำงานอีกเหรือคะ
กลางวันนี่
ขอบพระคุณค่ะ
ทานข้าวกันบ้างนะค
โอ้
ขอบคุณทุกกำลัง
คือไป
ะ
ใจ
บ่มา
พี่
ขอบคุณ
พี่น้อง
เรนูเดี๋ยวก็จะเร่ง
ทุกไลค์นะคะ
สองสามแถว
งานปูก่อน
กลางวันก็แถวยาวไปจนแล้วแล้วเนาะ
นะครับจะเร่งปูเพราะว่า
สายแปดครบแล้ว
เอ่อ ถ้าปูเสร็จถ้าปูเสร็จคืนนี้
แต่ว่า
ช่างตั้มก็จะ
ตอนมีกี่